สมัยเรียนมันก็เอาแต่อยู่เงียบๆไม่คบกับใครเลย โตมาเลยไม่มีเส้นสายเลยต้องมาลงเอยขายของหากินไปวันๆ
ว้ายขายไส้กรอกไม่มีโบนัสขายไส้กรอกไม่มีโบนัสขายไส้กรอกไม่มีโบนัส
ขายไส้กรอกไม่มีโบนัส ขายไส้กรอกไม่มีโบนัส
น้องดาววีคิดสมาย
ญี่ปุ่น เกาหลี หรือว่ายุโรปดีนะ
อะไรของนายอ่ะปีเตอร์เพอเจออะไร
ฉันก็กำลังวางแผนอยู่นะสิว่าโบนัสห้าเดือนปีนี้ฉันจะเอาไปเที่ยวไหนดี
อ๋อถึงว่าล่ะดีด้าใหญ่เชียวเออนี่ถ้าพวกเราขายงานนี้ได้เผลอๆเราอาจจะได้เงินพิเศษอีกคนละก้อนเลยนะ
เออจริงด้วยแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วอ่ะอุ้ย
ฉันเอาไปถอยกระเป๋าใบใหม่ดีกว่าเอ๊ะ หรือว่าจะรองเท้าดี
ว่าแต่ฉันเพอเจอแกเองก็เพอเจอเหมือนกันนั่นแหละ
ไส้กรอกจ้าไส้กรอกสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า มาซื้อกันได้เลยนะสามไม้ยี่สิบเองจ้า
เฮ้ยปีเตอร์แกดูนั่นสิ
อะไรของแก อย่าบอกนะว่าแกจะกินไส้กรอกข้างทางนี่
ไม่ใช่ฉันให้แกดูหน้าแม่ค้าต่างหาก
ใครอ่ะ
นั่นมันยีวาเพื่อนรุ่นเดียวกับเราแกจำไม่ได้หรือไง
บ้า ไม่น่าใช่หรอกมั้ง
ถ้าแกไม่เชื่อก็ลองไปดูใกล้ๆสิไป ไป ไป
เออเออ เฮ้ย
รับกี่ไม้ดีจ้าเปรี้ยวหรือวุ้นเส้นดี
เออ วาใช่ไหม
เฮ้ยปีเตอร์ แล้วนี่ก็หยกใช่ปะ
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าเป็นเยวาจริงๆแกน่ะไม่เชื่อฉัน
เอ้าใครมันจะไปคิดล่ะว่าเพื่อนร่วมชั้นของเราจะกลายมาเป็นแม่ค้าข้างทางแบบนี้
แล้วนี่พวกเธอมาทำอะไรเหรอแต่งตัวดูดีกันเชียว
ก็แน่นอนสิยะพวกฉันทำงานอยู่บริษัทดิวงานทีหนึ่งก็ได้ตั้งหลายล้าน ใช้ของแบรนด์เนมมันก็เป็นเรื่องปกติของพวกฉัน
อ๋อจ้าจ้ายินดีด้วยนะ
แล้วเธอล่ะไปทำอะไรมาไงมายืนลำบากขายไส้กรอกอยู่แบบนี้ล่ะ
อ๋อฉันแค่
ไม่เห็นต้องถามเลยนายก สมัยเรียนมันก็เอาแต่อยู่เงียบๆไม่คบกับใครเลยโตมาเลยไม่มีเส้นสายเลยต้องมาลงเอยขายของหากินไปวันๆ
พวกเธอพูดเหมือนกับว่าคนขายของนี่ไม่ดีเลยนะ
ว้ายยังจะมีหน้ามาพูดอีกขายไส้กรอกไม้ละแค่ห้าบาทสิบบาท โบนัสก็ไม่มีมันจะมาสู้พวกฉันได้ยังไงล่ะจ๊ะ
ใช่ ที่ออฟฟิศฉันเนี่ยนะ แอร์ก็เย็นเย็นแถมรถก็มีให้ขับด้วย ไม่ต้องมานั่งปิ้งไส้กรอกทั้งวันทั้งคืนให้ขายขี้หน้าหรอก
ว้าย ขายไส้กรอกไม่มีโบนัส ขายไส้กรอกไม่มีโบนัส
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 ฉันไม่อายหรอกนะ ถ้าสิ่งที่ฉันทำอยู่ มันไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
จ้า เชิญเธอโลกสวยต่อไปเถอะ เดี๋ยวลำบากขึ้นมาเมื่อไหร่ จะหาว่าพวกฉันไม่เตือน
อุ๊ย งั้นฉันบล็อกเบอร์เธอเลยดีกว่า ฉันกลัวว่าเธอจะมายืมเงินฉัน
เฮ้ย ชีวิตพวกเธอไม่มีอย่างอื่นทำกันแล้วเหรอ ถึงได้มายืนหัวเราะ ดูถูกคนอื่นเขาแบบนี้
อุ๊ย จริงด้วย ปีเตอร์ เรามีงานขายรออยู่นี่นา
เออ
เฮ้ย คนมีการมีงานมั่นคงมันก็เหนื่อยแบบนี้แหละ แต่บอกไปแม่ค้าอย่างเธอก็คงไม่เข้าใจหรอก
เอาไว้พวกฉันกลับมาเมื่อไหร่ จะมาเล่นด้วยใหม่ก็แล้วกันนะ เออ แต่ระวังอย่าโดนเทศกิจไล่ไปซะก่อนล่ะ <laughs> ไปกันเถอะหยก เสียเวลามามากแล้ว
ไป
ท่านประธานกำลังจะมาแล้ว รอสักครู่นะครับ
ได้ค่ะ
ไม่มีปัญหา พวกเรารอได้ครับ
ครับ
นี่เยโยก ฉันยังเลือกไม่ได้เลย ว่าจะเอาโบนัสห้าเดือนไปเที่ยวไหนดี ดันเจอเยวาซะก่อน
เอาไว้ปิดดีลนี้ได้เมื่อไหร่ ค่อยคิดก็ได้
เออเนาะ เราเอาเงินพิเศษของงานนี้ออกด้วยเลยดีกว่า
ไม่ต้องคิดให้เปลืองสมองหรอกค่ะ
ว่าเธอเข้ามาทำอะไรที่นี่
นั่นสิ ใครอนุญาตให้แกเข้ามา
ทำไมฉันต้องขออนุญาตใครด้วย ในเมื่อที่นี่มันเป็นที่ของฉัน
<laughs> จากแม่ค้าขายไส้กรอกจะมาเป็นประธานบริษัทเนี่ยนะ
นี่แกล้อพวกฉันเล่นปะเนี่ย
เขาไม่ได้ล้อเล่นหรอกครับ คุณว่าเขาเป็นประธานบริษัท ซี วี เอ็ม คนที่พวกคุณจะมาคุยงานกันวันนี้ไงครับ
ประธานบริษัท
เออ เดี๋ยวนะ ถ้าเธอเป็นประธานบริษัทแล้วทำไมถึงไปขายไส้กรอกแบบนั้นล่ะ
ไส้กรอกครับไส้กรอกไส้กรอกร้อนๆเลยครับ สามไม้ยี่สิบเลยครับไส้กรอกร้อนๆเลยครับ
ฉันเอาสามไม้เหมือนเดิมจ้ะพ่อค้า
ได้เลยครับคุณวาขอบคุณมากเลยนะครับที่อุดหนุนกันเหมือนเดิม
จ้า เอาขิงเยอะๆเหมือนเดิมนะ
ได้เลยครับ ฮัลโหล ฮะ แม่เข้าโรงพยาบาลด่วน ได้ได้เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีแม่ผมเข้าโรงพยาบาลด่วนนะครับแล้วผมก็ทิ้งร้านไม่ได้ด้วยแต่ถ้าผมปิดร้านตอนนี้วันนี้ผมต้องไม่ได้รายได้แน่เลย
ไม่ได้นะเรื่องเจ็บป่วยมันรอกันได้ที่ไหน ไม่ต้องคิดแล้ว เดี๋ยวฉันดูร้านต่อให้นายรีบไปเถอะ
ครับครับขอบคุณมากนะครับคุณวา
ไส้กรอกจ้าสามไม้ยี่สิบบาทเลย
พวกฉันขอโทษนะที่เข้าใจผิดไป
ใช่ใช่แกลืมลืมมันไปเถอะนะยังไงเราก็เป็นเพื่อนรักกันอยู่แล้วนี่ เรามาคุยเรื่องงานกันเถอะนะ
ไม่จำเป็นหรอกวันนี้จะไม่มีการทำสัญญาซื้อขายอะไรทั้งนั้น และฉัน ก็ได้แจ้งเรื่องพฤติกรรมของพวกเธอสองคนให้กับบริษัทของพวกเธอได้รู้แล้ว อย่าว่าแต่โบนัสห้าเดือนเลยเตรียมตัวโดนพักงานห้าเดือนแทนจะดีกว่า
ฮะ
พักงานห้าเดือน
พักงานห้าเดือน นี่มันจะเกินไปแล้วนะวะฉันแค่ล้อว่าเธอเป็นแม่ค้าทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
จะบอกให้รู้ไว้นะฉันไม่โกรธหรอกที่ล้อว่าฉันเป็นแม่ค้า เพราะมันเป็นอาชีพสุจริตไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแต่กับคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีดันเอามันมาใช้เหยียบย่ำคนอื่น ความคิดแบบนี้ต่างหากที่ไม่มีสังคมไหนยอมรับได้
ฉันขอโทษฉันสำนึกผิดแล้วแกต้องให้อภัยฉันนะว่าไม่งั้นพวกฉันแย่แน่ๆ
ถ้าพวกฉันโดนพักงานแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายหนี้ล่ะช่วยฉันเถอะนะ
เสียใจด้วยนะพวกเธอเชิญกลับไปแก้ตัวกับเจ้านายพวกเธอเองเถอะ ฉันขอลา
วาเดี๋ยวก่อนสิวา
ว่าฟังพวกฉันก่อนนะว่า
วา
ปีเตอร์เราจะทำยังไงกันดีล่ะ โบนัสห้าเดือนของฉัน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันก็อดเที่ยวได้เลยเนี่ย
โอ้ย
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่ง
ขอกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านนอกไม่ใช่เหรอคะ แล้วนี่ถอกกลับมาทำไมล่ะคะ
แม่ฉันอุตส่าห์เอ็นดู ช่วยเหลือ ไว้ใจเธอ ให้เธอดูแลบริษัทแทน
จำไว้พวกแกไม่ได้เป็นคนอะไรกับฉัน ฉันเติบโตด้วยตัวของฉันเอง ถ้าบริษัทนี้ไม่ได้ฉันคอยดูแล มันก็ล่มจมไปตั้งนานแล้ว เข้าใจไหม
ครับครับคุณจิรายุ ขอบคุณมากนะครับ ครับ สวัสดีครับ บีม เรารอดแล้วนะ มีคนติดต่อมาซื้อหุ้นบริษัทคุณแล้ว
จริงเหรอคะคุณ
จริง เขาจะมาทำเรื่องสัญญาเย็นนี้ บริษัทของคุณจะไม่ถูกธนาคารยึดแล้วนะ
ดีค่ะคุณ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ช่วยบีม ขายหุ้นบริษัทได้แบบนี้ เราจะได้มีเงินเหลือไว้กินไว้ใช้ที่ต่างประเทศกัน
ครับ ผมรักคุณนะ เชิญ
ขออนุญาตค่ะ คุณบีมคะ
หึ ว่าไงวัน
มีคนมาติดต่อขอพบนะคะ เห็นเขาบอกว่าเป็นคนในครอบครัวของคุณบีม
คนในครอบครัว
ใช่ค่ะ ตอนนี้เขานั่งรออยู่ที่ห้องรับแขกแล้วนะคะ
บีม นอกจากพ่อแม่คุณ คุณยังมีญาติคนอื่นอีกเหรอ ตั้งแต่คบกันมา ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
เออ เดี๋ยวฉันไปดูก่อนค่ะว่าใครมากันแน่ บริษัทดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะคุณแม่
จริงลูกให้อารมณ์คนละแบบกับตอนที่เราอยู่บ้านสวนเลยเนาะ
ใช่ค่ะคุณแม่ แต่ละสถานที่ก็มีเสน่ห์ต่างกันอยู่แล้วล่ะค่ะ ดูสิคะคุณแม่ รูปนี้ก็รูปใหม่
คุณจุ๋ม คุณลูกหมู อีกสองวันก็สิ้นเดือนแล้ว สู้ๆบีม อ้าว คุณจุ๋มคุณลูกหมู มีอะไรให้บีมรับใช้หรอคะ
รับชงรับใช้อะไรกัน ฉันกับคุณแม่มีเรื่องอยากให้เธอช่วยน่ะ
ช่วย ช่วยอะไรเหรอคะ
คือว่าฉันกับลูกจะกลับไปดูแลสามีฉันที่บ้านสวน เขาป่วยไม่รู้จะหายเมื่อไหร่ ฉันกับลูกเลยตัดสินใจว่าจะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นสักพัก
แล้วบริษัทนี้ล่ะคะคุณจุ๋ม ใครจะดูแล
ก็เธอไง
พวกฉันเห็นเธอเป็นเหมือนคนในครอบครัว ฉันเลยจะมอบอำนาจการดูแลบริษัทนี้ให้เธอชั่วคราวนะ ถือซะว่าเป็นการมอบชีวิตใหม่ให้เธอด้วย ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะคุณแม่
จะดีเหรอคะ บริษัทเลยนะคะคุณจุ๋มแล้วอีกอย่างบีมก็เป็นแค่แม่บ้านด้วย
ดีสิเพราะเธอเป็นคนสนิทกับครอบครัวฉันมากที่สุดฉันไว้ใจเธอ
ถ้าพ่อฉันหายเมื่อไหร่ฉันจะรีบกลับมานะ
แต่ว่า
อืมรับไปเถอะดูแลบริษัทของเราให้ดีนะ
ค่ะคุณจุ๋ม ขอบคุณมากๆนะคะบีมสัญญาว่าบีมจะไม่ลืมบุญคุณของคุณจุ๋มกับคุณลูกหมูเลย
เอ้าบีมเป็นยังไงสบายดีไหม
หูยดูดีขึ้นนะเรา
คุณจุ๋ม คุณลูกหมู กลับมาที่นี่ทำไมคะ
เอาบีมฉันก็กลับมาเยี่ยมบริษัทของเราไงบริษัทกำลังเดือดร้อนอยู่ไม่ใช่เหรอ
บีมที่ป้าคนนี้พูดหมายความว่าไง บริษัทนี้เป็นของเขาเหรอ
ไม่จริงนะคุณอย่าไปฟังคนพวกนี้มันพูดมั่วซั่ว คุณจุ๋มคุณลูกหมูพวกคุณฟังฉันให้ชัดๆนะคะ ตอนนี้ บริษัทเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น
บีมเธอรู้ตัวไหมว่าเธอพูดอะไรออกมา
ก็พูดความจริงไงคะ คุณจุ๋มกับคุณลูกหมูขอกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านนอกไม่ใช่หรอคะแล้วนี่ถอกลับมาทำไมล่ะคะ หรือว่าเงินหมดไม่มีเงินใช้ เลยจะมาขอบีมว่างั้น บีมไม่มีให้หรอกนะคะ
บีมเธอพูดอย่างนี้ได้ยังไงบริษัทนี้เป็นของคุณแม่ฉันนะ แม่ฉันอุตส่าห์เอ็นดูช่วยเหลือไว้ใจเธอให้เธอดูแลบริษัทแทนเธอจะมาฮุบบริษัทไปหน้าตาเฉยแบบนี้เหรอในละคุณ
นี่อย่ามาว่าแฟนผมนะ
ช่างเขาเถอะค่ะคุณ จะว่าอะไรฉันก็ว่าไปเถอะแต่อย่ามาทวงบุญคุณฉันไม่ชอบ
พวกคุณสองคนออกไปจากบริษัทผมได้แล้ว วัน วัน
ค่ะคุณปีเตอร์
มันลากสองคนนี้ออกไปจากบริษัท
ได้ได้ค่ะ
หยุด ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น นี่แหละนะที่เขาเตือนว่าให้เงินขอทานให้อาหารสุนัขยังดีกว่าไปช่วยเหลือคนเนรคุณ
ให้ข้าวหมาหมามันยังรู้บุญคุณอายหมามันบ้างนะบีม
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะคำก็เนรคุณสองคำก็เนรคุณเนรคุณมันต้องเจอแบบนี้ หยุดจำไว้พวกแกไม่ได้มีคุณอะไรกับฉันฉันเติบโตด้วยตัวของฉันเองถ้าบริษัทนี้ไม่ได้ฉันคอยดูแลมันจะล่มจมไปตั้งนานแล้วเข้าใจไหม ฉันถามเข้าใจไหมหยุดฉันบอกให้หยุด
เออบีม
แกมีสิทธิ์อะไรมาทำกับฉันแบบนี้ ที่นี่บริษัทของฉัน ฉันใหญ่ที่สุด
ตอนนี้น่ะใช่ แต่อีกไม่กี่ชั่วโมง มันจะไม่ใช่อีกต่อไป
พูดอะไรของแกน่ะ
นั่นสิ หมายความว่าไง
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ฮัลโหลค่ะคุณจิรายุ
คุณจิรายุ
ฉันลูกหมู คนที่ติดต่อซื้อหุ้นบริษัท แอล เค ที นะคะ ฉันขอยกเลิกการซื้อขายทั้งหมดค่ะ ฉันจะไปซื้อกับธนาคารเอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ อย่าบอกนะว่า
ใช่ คนที่จะมาช่วยบริษัทก็คือพวกฉันนี่แหละ
เป็นไงเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
คุณลูกหมู คุณจุ๋มคะ ช่วยซื้อหุ้นเหมือนเดิมเถอะนะคะ ถ้าปล่อยให้ธนาคารไปเงินบีมจะไม่ได้อะไรแม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ
นะครับ ช่วยพวกเราหน่อยนะครับ
บีมคืนบริษัทให้คุณจุ๋มครึ่งหนึ่งเลยก็ได้ค่ะ ขอร้องแล้วค่ะ ช่วยบีมอีกสักครั้งเถอะนะคะ
ไม่ คนเนรคุณอย่างเธอไม่สมควรได้รับโอกาสและการช่วยเหลือจากพวกฉันอีก
ไปกันเถอะค่ะคุณแม่ ไปรอติดต่อธนาคารดีกว่า
ไปลูก
คุณลูกหมู คุณจุ๋มกลับมาก่อนค่ะ พี่โตแล้วแบบนี้เราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ที่เราก่อไว้ล่ะ
ฉันไม่รู้ อย่ามาใช้คำว่าเรา นี่มันเป็นชื่อเธอ ไม่ใช่ฉัน เราเลิกกัน
ปีเตอร์ปีเตอร์กลับมาก่อนปีเตอร์ เฮ้ย บริษัทก็โดนยึด เงินก็ไม่มีใช้ แฟนยังมาทิ้งอีก เฮ้ยชีวิตฉัน
คนลืมบุญคุณคนไม่มีวันได้ดีจริงๆสินะ